ภาพัฒน์ดีกว่า
ค่ะ ไปกันที่นะคะ ท่านทศพรสิริสัมพันธ์นะคะ เลขาธิการสภาพัฒน์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับ
ค่ะ
ด้วยความเคารพครับผมเขย่าขวดได้ถูกต้องไหมครับไทม์ไลน์ของการใช้เงินกู้ 4 แสนล้านเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนนั้นนะครับกำหนดไว้ว่าพฤษภาเป็นเดือนแห่งการทำโครงการ มิถุนาเป็นเดือนแห่งการอนุมัติ แล้วก็กรกฎา น่าจะเป็นเดือนที่สามารถจะเบิกจ่ายเงินกันได้ใช่ไหมครับ อันนี้ถูกต้องนะฮะ
ใช่ครับ ครับอันนี้ก็คือกรอบที่เราได้ทำเสนอคณะรัฐมนตรีไปเมื่อวันที่ 12 นะครับที่พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
อ๋อ
12 พฤษภานะฮะ
เสนอครม.
ครับที่เสนอคณะรัฐมนตรีไป
ครับ
อืม
ครับ
ความคิดเป็นอย่างนี้ครับคุณ
ค่ะ
ดนัยคุณอมรรัตน์นะครับ
ครับ
ในส่วนของการใช้เงิน1ล้านล้านบาทเนี่ยมันแยกเป็น2ก้อนใหญ่
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก้อนที่1ก็คือเยียวยา 550,000 ล้านกับ
ค่ะ
ครับ
ยกระดับสาธารณสุขของประเทศ 45,000 ล้านนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของเยียวยา 555,000 ล้านบาทเนี่ยก็เริ่มดำเนินการมีการจ่ายไปแล้วนะครับ
ครับ
ก็เริ่มตั้งแต่ปลายเมษามานะครับพฤษภามิถุนากรกฎานะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็คิดว่าเงินก้อนแรกเนี่ยก็เป็นเงินเยียวยาในช่วงวิกฤตนะครับ
ครับ
ทีนี้พอช่วงถัดจากนี้เนี่ยเราก็คิดว่าเราจะใช้ในส่วนของเงินกู้ 400,000 ล้านบาทนะครับเพื่อ
ครับ
ให้มีเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเงิน2ก้อนเนี่ยมันก็จะมาต่อเนื่องกันนะครับ
ต่อเนื่องกันนะครับทีนี้
อืม
ทีนี้ตามพระราชกำหนดเนี่ยนะครับเขาก็ให้มีคณะกรรมการอยู่ชุดหนึ่งเป็นคณะกรรมการกลั่นกรอง
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับคณะกรรมการกลั่นกรองนี่ก็มีผมเป็นประธานนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
มี
ไม่ใช่ปลัดกระทรวงการคลังเหรอฮะ
ปลัดกระทรวงการคลังมีผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
อืม
ก็ในกฎหมายเขาก็บอกว่าให้ทางคณะกรรมการเนี่ย ถ้าจะใช้เงินในส่วน 400,000 ล้านบาทเนี่ยก็ให้ทำกรอบแนวความคิดเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับให้เห็นชอบในเชิงนโยบายเราก็ได้ทำเสนอไปเมื่อวันที่
ครับ ครับ ครับ
12 พฤษภาคมที่ได้เล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ในตัวบัญชีแนบท้ายของพระราชกำหนดเนี่ยนะครับ
ฮะ
หลายท่านอาจจะบอกเอ๊ะตีเช็คเปล่าหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ตีเช็คเปล่านะครับเขาได้กำหนดเอาไว้ในบัญชีแนบท้ายแล้วว่าในส่วนที่จะใช้เงิน
ฮะ
400,000 ล้านบาทเนี่ย
ฮะ
สามารถใช้ได้เพื่ออะไรบ้างนะครับ
ครับ ครับ
บัญชีแนบท้ายเนี่ยเขาก็กำหนดเอาไว้ว่าจะต้องมี4เรื่องนะครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องที่ 1ก็คือใช้ในการพลิกฟื้นกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจที่คิดว่ายังมีโอกาสมีศักยภาพ
คือ
ครับ
นะครับอันที่2ก็คือเรื่องฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นชุมชนเศรษฐกิจฐานรากนะครับที่เมื่อกี้
ครับ
คุณดนัยคุณอมรรัตน์พูดถึงนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตัวที่3ก็เป็นในเรื่องของกระตุ้นการบริโภคภาคเอกชนนะครับก็คือเดี๋ยวพอสถานการณ์คลี่คลายมีการเปิดเมืองก็จะต้องมีการกระตุ้นการบริโภคเพื่อให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ หมุนเวียน ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อันที่4เป็นพวกโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
ซึ่งโครงการโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็จะต้องเป็นโครงการที่ไปสนับสนุน ตัวเศรษฐกิจใหม่ที่จะเกิดขึ้นหรือเศรษฐกิจฐานรากนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเขาก็จะล็อกเอาไว้4ก้อนนะครับ4แสนล้านบาท
เป็นสี่ก้อน ครับ
แต่ถามว่า4แสนล้านบาทเนี่ยล็อกวงเงินไหมก็ยังไม่ได้ล็อกวงเงินนะครับก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับที่เราจะมาดูว่าจะให้น้ำหนักลงไปในเรื่องอะไร
ครับ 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 ครับครับครับผมทวนอีกครั้ง
นะครับ ทีนี้ใน
ผมทวนอีกครั้งนะฮะคุณทศพรครับบัญชีแนบท้ายพรกซึ่งเป็นกรอบการใช้เงินกู้4แสนล้านนั่นนะครับแบ่งเป็น 4เรื่องเรื่องที่1ใช้เพื่อการพลิกฟื้นเศรษฐกิจเฉพาะเศรษฐกิจใน
กับนี้ ครับ ใช่ครับ
part ในภาคส่วนที่มันยังมีอนาคตอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับทีนี้คุณดนัยคุณอมรรัตน์คิดว่าประเทศไทยเรามีอนาคตเรื่องอะไร
ครับ
นะครับ
อืม
ครับ
สภาพัฒน์ก็ได้มีการทำการบ้านนะครับแล้วมีคณะกรรมการที่ปรึกษาที่เมื่อกี้ทั้งสองท่านได้อธิบายไปแล้วนะครับ
ค่ะ
มีทั้งกรรมการที่ปรึกษาภาคเอกชนกรรมการที่ปรึกษาภาควิชาการแล้วเราก็เปิดฟอรัมในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เราก็มองว่าจุดที่สำคัญเนี่ยนะครับเราคงจะ ใช้จุดแข็งของประเทศที่มีอยู่นะครับในหลังโควิดเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
จุดแข็งของประเทศในขณะนี้ก็คือเรื่องสาธารณสุขนะครับเราเป็นที่ยอมรับมากนะครับในขณะนี้
ครับ
อันที่สองก็คือความเป็นไทยนี่แหละนะครับฉะนั้นสิ่งที่เราคิดว่าจะเดินหน้าได้นะครับส่วนที่จะใช้เงิน
ครับ
3.2 3.1 เนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
อันแรกก็คือในเรื่องของเกษตรแล้วก็เกษตรเพิ่มมูลค่านะครับ
ครับ
ในสุดเราสามารถที่จะส่งอาหารนะครับ
อือหือ
ออกไปยังต่างประเทศได้เพราะว่าคนเขาจะมั่นใจว่าของที่ผลิตจากเมืองไทยเนี่ยเนื่องจากสุขภาพ
ครับ ครับ
สาธารณสุขเราดีนะครับฉะนั้นอาหารเราก็จะเป็นที่การันตีได้ในอนาคต
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าทุกประเทศตอนนี้นะครับเขาก็จะหันมาพึ่งตัวเองมากขึ้น
ครับ
สร้างความมั่นคงเรื่องอาหาร
อืม
ครับ
ยาเวชภัณฑ์
ครับ
พลังงานน้ำไฟดิจิทัลโลจิสติกไอ้เนี่ย5ตัวเนี้ยนะครับทุกประเทศก็
ครับ
เริ่มมองแล้วบทเรียนหลังโควิดจะต้อง
ครับ
ทำให้ตัวเองมีความมั่นคงเรื่องนี้แต่ก็หลายประเทศก็ไม่มี
ครับ ครับ
เหมือนกับประเทศไทยนะครับที่เราสามารถเป็นอู่ข้าวอู่น้ำและผลิตอาหารได้เขาก็ยังต้องพึ่งพิงจากเราฉะนั้นโอกาสของเราก็จะส่งอาหารนะครับส่งผลิตภัณฑ์ทางเกษตรออกไปได้นี่ตัวที่หนึ่ง
ครับ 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 โอเค ฮะ โอเค นะ
ตัวที่สองนะครับก็คือในเรื่องของความเป็นไทยแล้ว
เป็นเรื่องฐานราก เอาความ
ค่ะ
ก็ยังไม่ถึงฐานรากนะ
ออกความเป็นไทย
ครับ
ครับตัวที่หนึ่งอยู่ยังมีโอกาสนอกจากเกษตรเนี่ยก็จะเป็นอุตสาหกรรมประเภทพวกท่องเที่ยวพวก hospitality
ฮะ ฮะ
ใครๆก็อยากมาพักผ่อนเมืองไทย
ฮะ
นะครับเดี๋ยวพอสถานการณ์เปิดขึ้นนะครับเขาก็อยากที่จะพูดง่ายๆหนีโควิดจากประเทศเขาเนี่ยนะครับไปอยู่ที่ประเทศไทยอยากที่จะมาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้นฉะนั้นเราก็ต้องปรับการท่องเที่ยวจากเดิมที่เรา
ครับ ครับ อืม
รับนักท่องเที่ยวจำนวนเยอะมากปีละ40ล้านแล้วก็อาจจะทำให้แหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยมันทรุดโทรมไปใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
พอตอนนี้หลังจากบทเรียนที่ปิดโควิดไปเนี่ยนะครับเราเริ่มเห็นมีพยูนออกมามีโลมาความสวยงามของชายหาดเรากลับมา
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นตอนนี้เราก็จะต้องเป็นท่องเที่ยวในเชิงคุณภาพ
ฮะ
เน้นเอามาน้อยหน่อยแต่ว่าเน้นคุณภาพ
ฮะ ครับ
ใช้จ่ายในประเทศไทยเยอะๆนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น2ตัวที่จะใช้เงินใน
ครับ
3.1 นะครับ
ครับ
ทีนี้
ครับ
3.2 ที่คุณอมรรัตน์กับคุณดนัยสนใจก็คือเรื่อง ลงเศรษฐกิจท้องถิ่นชุมชนใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ฐานรากครับ
แต่เดิมตอนเราพัฒนาประเทศเนี่ย
ฐานรากเนี่ยที่จะไปชุมชน
ครับ
ครับเราก็เน้นที่ผ่านมาหลายสิบปีเราก็เน้นเรื่องการส่งออกเพื่อสร้างความ รายได้ทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ
ครับ
แต่มันไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่นะครับเพราะเราคล้ายๆกับรับจ้างการผลิตนะครับเขาเรียกว่า OEM
ครับ อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็ส่งออกพวกที่ย้ายฐานมายังประเทศไทยส่งออกอิเล็กทรอนิกส์ส่งออกอะไรต่างๆพวกนี้
อือฮึ ครับ
พอมีสงครามทางการค้าก็จะเห็นอาการตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับ อือฮึ
ยอดส่งออกก็กระทบนะครับ
ครับ
รถยนต์ตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาใช่ไหมครับฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องพยายามหันมาเน้นสิ่งที่เรียกว่ากิจกรรมในประเทศหรือว่า
ครับ อือฮึ
เศรษฐกิจฐานรากต่างๆพวกเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อือฮึ ครับ
จุดหนึ่งที่เป็นบทเรียนของโควิดก็คือว่าพอ กรุงเทพล็อกดาวน์อุตสาหกรรมต่างๆเริ่มส่งออกไม่ได้ชาวบ้านเราก็กลับไปอยู่ตามภูมิลำเนาเดิมของเขา
ครับ
นะครับพอท่องเที่ยวกิจการหลายอย่างปิดลงทุกคนก็กลับบ้านทีนี้พอกลับบ้านเราก็ต้องไปสร้างงานสร้างรายได้
ครับ อือฮึ
ให้กับชุมชนท้องถิ่นนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะได้มีงานมีโอกาสอะไรต่างๆให้เขาทำฉะนั้นก้อนเงินในส่วนที่
ครับ
3.2 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
เราก็จะลงไปในส่วนที่เป็นในเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจรากฐานเศรษฐกิจ
ครับ
ระดับ ท้องถิ่นนะครับ
ครับ
ก็จะมีกรอบโครงการที่เราได้ทำเฟรมเอาไว้นะครับ
อือฮึ
เนื่องจากประเทศไทยเราก็ยังทำเกษตรอยู่เยอะนะครับก็จะต้องไปพัฒนาพวก
อือฮึ
ขออภัยค่ะ หมายเลขที่ท่านกำลังติดต่อไม่สามารถ
ครับ
ค่ะ
ประทานโทษเดี๋ยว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 สักครู่หนึ่งเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นกับสายท่านเลขาอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวตรวจสอบสายนิดนึง อันนี้เป็นปัญหาที่สายโทรศัพท์แล้วนะคะ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ
เดี๋ยวต่อสายใหม่นะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
น่าจะเป็นปัญหานี้กำลังไล่เรียงนะคะการใช้เงินตามกรอบที่เขียนไว้นะคะบัญชีแนบท้ายทั้ง4ข้อด้วยกัน
จะสังเกตนะฮะเราจะพยายาม ไม่ซักไม่แทรก
ค่ะ
ปล่อยให้คุณทศพรเลขาสภาพัฒน์
อธิบาย
บรรยายสรุปให้ได้ครบถ้วน
ใช่มันมี 4 บัญชีแนบท้ายใช่ค่ะ
แล้วค่อยย้อนกลับมาตั้งคำถามกันนะครับ เรื่องของเรื่อง
ค่ะ ท่านเลขากลับมาแล้วนะคะท่านเลขาทศพรคะ
ครับ
ครับครับครับ
คุยต่อเลยค่ะ
พูดยาวไปนิดนึงเลยสายหลุดเลยนะครับครับเชิญต่อเลยครับครับ
โอเคต่อก็คือค้างกันอยู่ตรงนี้ก็คือได้วางกรอบโครงการในเรื่องที่จะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ลงทุนเพื่อเน้นเศรษฐกิจในประเทศเน้นเศรษฐกิจ ที่ฐานรากนะครับยังอยู่กับตรงนี้ฮะเชิญฮะ
ครับใช่ครับ
ครับ
ค่ะ ท่านเลขาคะ
ครับ
เชิญต่อเลยค่ะ
เชิญเลยครับครับต่อเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับก็ในเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยก็เป็นจุดจำเป็นใช่ไหมครับเพราะว่าแรงงานส่วนใหญ่ก็จะกลับไปยังภูมิลำเนา
เชิญเลยค่ะ ใช่
ครับครับ
ฉะนั้นเราก็จะต้องไปสร้างงานสร้างอาชีพให้กับเขานะครับ
เพื่อรองรับครับ
ก็จะต้องมีโครงการในเรื่องของภาคเกษตรทีนี้
อืม
ครับ
จะเกษตรจะทำได้เนี่ยก็จะต้องมีน้ำ
อือหือ
นะครับ ในโครงการเงินกู้เนี่ยเราก็พยายามที่จะให้ไปทำพวก
อืม
โครงการพวกแหล่งน้ำชุมชนนะครับแหล่ง
อืม
ค่ะ
เกี่ยวกับน้ำขนาดเล็กนะครับ
อืม
แล้วก็ทำยังไงที่จะเอาสินค้าเกษตรจากชาวบ้านเนี่ยขึ้นมาขายออนไลน์ได้นะครับช่วงที่ผ่านมา
ครับ ครับ อืม
ช่วงที่ปิดเมืองจำได้ไหมครับก็มีกลุ่มที่จะขายออนไลน์ขายอะไรต่างๆพวกนี้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องจัดระบบให้เกษตรกรเนี่ยเอาผลผลิตขึ้นมาขายได้นอกนั้นก็เป็นในตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์เกษตรผสมผสานนะครับพวกนี้รวมไปถึงท่องเที่ยวชุมชนจัดมหกรรมสินค้าเกษตรท้องถิ่นพวกนี้ครับ
ครับ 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 ครับครับ ครับ ครับ
ก็จะเป็นในส่วนที่ 2ที่ลงไปเน้นเรื่องเศรษฐกิจชุมชนครับ
ครับ ครับครับคราวนี้ไปกันที่เรื่องกระตุ้นหรือฟื้นฟูการบริโภคกันนะครับ
ครับ
แนวคิดหลักๆในการหรือกลยุทธ์หลักๆในการกระตุ้นการบริโภคนี่เราวางไว้อย่างไรครับ
ครับในส่วนที่3ซึ่งกระตุ้นการบริโภคเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วก็ยังมีคนไทยที่ยังมีกำลังซื้ออยู่นะครับฉะนั้นตรงนี้เราก็จะต้องหามาตรการที่จะให้เขาใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้โครงการที่เราเคยทำในอดีตอาจจะเป็นชิมช็อปใช้ช็อปช่วยชาติอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะต้องเอามาแปลงสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือต่อไปคุณดนัยคุณอมรรัตน์อาจจะใช้ส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อสมมติไปท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ค่ะ
ไปอยู่ที่โรงแรมก็คุณดนัยรัตน์คุณอมรรัตน์ออกครึ่งหนึ่งนะครับรัฐบาลอาจจะออกอีกครึ่งหนึ่งหรือ70 30 80 20อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ก็จะเป็น
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
อ๋อเป็นมาตรการจูงใจ
คล้ายๆกับ
ครับ
เป็นมาตรการ
อืม
ครับ
กระตุ้นนะครับให้
ค่ะ
ครับ
มีการจับจ่ายใช้สอยการใช้เงิน
อืม
ครับ
ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นอันที่3นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ต่อเนื่องไปอันที่4เลย
อัน
ค่ะ
นะครับ
ที่สี่เรื่อง
โครงสร้างพื้น
ก็เป็นพวก
โครงสร้าง
ฐาน
โครงสร้างพื้นฐานนะ
พื้นฐานนะฮะ
ค่ะ
ครับเราคงไม่ไปทำสนามบินไม่ไปทำถนนหนทางไอ้พวกนั้นต้องไปใช้งบประมาณแผ่นดิน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่อยู่ใน กรอบของบัญชีท้ายพระราชกำหนดเงินกู้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการทำโครงสร้างพื้นฐานที่จะไปสนับสนุนเศรษฐกิจพื้นฐานหรือในเรื่องของเกษตรเพิ่มมูลค่าแล้วก็เรื่องท่องเที่ยวนะครับตัวอย่างเช่นดิจิทัลแพลตฟอร์มนะครับอันนี้ก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานอันหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
อ๋อดิจิทัล
โอเค
ที่จะลง
แพลตฟอร์มให้กับ
ครับ
ไปใช้
ชุมชนอืม
ครับ ครับครับ
ครับ
คุณทศพรครับ
อันนี้ก็เป็นกรอบคร่าวๆนะครับที่ได้มีการวางเอาไว้ครับ
โอเค ครับ ครับครับคุณทศพรครับฟังไปฟังมามันไม่ใช่เรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนเพียงอย่างเดียวเหมือนอย่างที่กระทรวงการคลังแถลงหรือประกาศตอนแรกแล้วนะครับปรากฏว่ามันครอบคลุมไปอย่างอื่นด้วยที่มากไปกว่าเรื่องเศรษฐกิจชุมชนถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้กำหนดไว้ชัดเจนในบัญชีท้ายของพระราชกำหนดเลยครับว่าเงิน400,000 ล้านบาทจะใช้อะไรได้เขากำหนดไว้ 4เรื่องครับ
โอเค ครับครับทีนี้ในเมื่อไทม์ไลน์ที่เราวางเอาไว้นะครับกรกฎาต้องมีเม็ดเงินลงพื้นที่ละ
ครับ ถูกต้องครับ
ย้อนกลับมามิถุนาจะต้องมีการอนุมัติโครงการลงมือ action กันแล้ว แต่วันนี้ 22 พฤษภาแล้วนะครับมีตัวโครงการอะไรตัวมีอะไรทั้ง 3-4 concept เข้าสู่การพิจารณาแล้วหรือยังครับขณะนี้ครับ
ครับ ก็หลังจากวันที่ 12 เราเอาเข้าคณะรัฐมนตรีไปแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
วันสัปดาห์ถัดต่อไปเราก็ไปกำหนดรายละเอียด วันจันทร์ที่
ฮะ
25 นี้เนี่ยนะครับทางสภาพัฒน์ก็จะเชิญสื่อมวลชนมาแถลงข่าวเรื่องนี้
ครับ
แล้วขณะเดียวกันพอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะประชุมหัวหน้าส่วนราชการให้เข้าใจเหมือนอย่างที่ผมได้อธิบายคุณ
ครับ ครับ
ดนัยคุณอมรรัตน์ไปเมื่อกี้นี้แหละนะครับ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะให้เขาไปคิดโครงการนะครับกลับมาภายในวันที่
คิดโครงการ
5 นะครับ 5 มิถุนายนนะครับ
อ๋ออาจจะเลื่อน
ซึ่งระหว่างที่ กระทรวงเขาคิดโครงการเนี่ยทีมสภาพัฒน์กระทรวงคลังอะไรต่างๆก็จะไปช่วยทำ เวิร์กช็อปนะครับเพื่อให้โครงการต่างๆเนี่ยมันออกมาเพราะว่า
ครับ
หลายโครงการต้องมาจากพื้นที่ด้วยนะครับทางจังหวัดเราก็มีสำนักงานภาคที่จะเข้าไปดำเนินการตรงนี้พอโครงการกลับมาวันที่ 5ก็เข้าสู่กระบวนการพิจารณากลั่นกรอง
ครับ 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 ครับ
ก็มี step เป็นขั้นใช่ไหมครับ
ครับครับ
พออนุพิจารณาเสร็จก็เข้ากรรมการกรรมการก็เข้าคณะรัฐมนตรีก็คิดว่าช่วงที่เหลือ 2-3 อาทิตย์ของเดือนมิถุนายนก็น่าจะพิจารณาเสร็จนะครับพอพิจารณาเสร็จก็อนุมัติโครงการเริ่มต้นกรกฎาคมตามที่ได้วางแผน
ครับ ครับ
กรอบ
โอเค
เอาไว้ครับ
อืม
ตั้งข้อสังเกตนะฮะตั้งข้อสังเกตว่า
ครับ ครับ
สัปดาห์หน้าซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาจึงมีการเรียกประชุมหัวหน้าส่วนราชการให้ไปคิดดูสิ โครงการในหน่วยงานของคุณภายใต้คอนเซปต์อย่างเนี้ย
ครับ
มันควรจะมีอะไรบ้างแล้วนำกลับมาเสนอภายในวันที่5มิถุนายนผมดูตารางเวลามันทันเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันทันเหรอฮะ
ที่จะสรุปเป็นโครงการขึ้นมาแล้วฟังจากพื้นที่ด้วย
มันทันเหรอฮะ
ครับคือจริงๆในระบบราชการเนี่ยนะครับเราไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์ถูกไหมครับจริงๆเรื่องความต้องการของประชาชนความต้องการของพื้นที่เรามีแผนตำบลแผนอำเภอแผนจังหวัดอยู่แล้วนะครับ
ฮะ ฮะ
แต่สิ่งที่กรรมการเรากลัวก็คือเราไม่อยากเอาโครงการที่ตกขบวนรถไฟงบประมาณตามปกติของงบปี 64 เอามาให้กับเราถูกไหมครับ
ฮะ ฮะ
ค่ะค่ะ
เราก็เลยต้องทำเป็นกรอบ
ครับ ครับ
ว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการเห็นว่าจะใช้เงิน 400,000 ล้านบาทเพื่อประโยชน์ของประเทศเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ ครับ ครับครับ
ฉะนั้นเขาก็ต้องไปดูโครงการที่ตรงกับทิศทางอันนี้
ครับ ครับ ครับ
หรือถ้าไม่มีจริงๆเขาก็ต้องกลับไปปรับแต่งโครงการหรือคิดโครงการใหม่เพิ่มเติม
ครับ ครับครับครับ
นะครับฉะนั้นตรงนี้คิดว่า2 อาทิตย์น่าจะทันนะครับเพราะก่อนหน้านี้หลายกระทรวงเขาก็เตรียม
โอเค
เขียนไว้ในลิ้นชักไว้อยู่แล้วนะครับพร้อม
โอเค
อ๋อเตรียมโครงการมีโครงการอยู่ละ
ที่จะหยิบขึ้นมาเขาก็ต้อง
โอเค
อืม
มาปรับให้ตรงกับทิศทางของเรานะครับเพราะว่าเวลาวิเคราะห์โครงการก็ต้องตอบโจทย์ให้ได้2 ตัวตัวชี้วัดเราจ้างงานสร้างรายได้ได้มากน้อยแค่ไหน
โอเค ครับ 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 ครับ
ครับ
ด้วยความเคารพครับถ้าลงเอยโดยการให้ข้าราชการคิดและในเวลาที่จำกัดอย่างนี้นะครับ ในที่สุดมันจะไม่มีปัญหาเลยครับมันจะตอบโจทย์พื้นที่ตอบตรงโจทย์ทางเศรษฐกิจได้จริงๆเลยครับ
ครับใน checklist เราเนี่ยนะครับเราได้ถามเขานะครับว่าโครงการที่เขาเสนอมาเนี่ยผ่านกระบวนการประชุมประชาคมมาแล้วหรือยังผ่านการมีส่วนร่วมมาแล้วหรือยังนะครับฉะนั้นตรงนี้โครงการอะไรก็ตามที่เขาเคยทำแล้วผ่านความคิดของชุมชนมาแล้ว
ครับ ครับ
นะครับการมีส่วนร่วมมาแล้วแล้วมันยังใช้ได้กับตัว
ครับ ครับ
concept เราอันนี้ก็ได้เลยแต่ว่าถ้าเขายังไม่ได้ทำประชาคมไม่ได้ประชุมปรึกษาหารือกันก็ต้องใช้เวลาช่วง2
ครับ ครับ
อาทิตย์เนี่ยแหละครับ
ครับ
ทีนี้ก็เรียนคุณ
ครับ
ดนัยคุณอมรรัตน์นะครับว่าไอ้ไทม์ไลน์เนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่าเราปิดหีบทันทีนะครับเราก็ค่อยๆทยอยส่งมา
ครับ ครับ ครับ
นึกออกไหมครับเราให้ส่งมาวันที่ 5เดี๋ยวเขาก็ตามส่งมาช่วง3 อาทิตย์ที่เราพิจารณามันก็จะ
ครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ครับ ครับ ครับ
ค่อยๆไหลขึ้นมานะครับแล้วก็อีกอันที่สำคัญที่จะต้องเรียนก็คือว่า
ครับครับ ครับ
ทางคณะรัฐมนตรีก็คุยกันนะครับว่า
อือหือ
4 แสนล้านบาทเนี่ยใช้เท่าที่จำเป็น นะครับถ้าโครงการไหน
ครับ
คิดว่ายังไม่แน่ใจนะครับก็อย่าเพิ่งใช้โครงการเงินกู้นี้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวเงินงบประมาณแผ่นดินก็จะออกมาที่ตุลาแล้วก็จะ
ครับ ครับ โอเค ครับ
ใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่คุยกันในคณะรัฐมนตรีตอนที่เอาเรื่องนี้เข้าไปก็คือว่าเราจะใช้โครงการนี้เป็นเหมือนกับโครงการหัวเชื้อนะครับ
อืมค่ะ
ภาษาวิชาการเขาเรียกเป็นเหมือนซีดมันนี่นะครับเป็นเงินที่เข้าไปก้อนหนึ่งเพื่อเป็นนำการเปลี่ยนแปลงนะครับ
อืม อืม
เราอยากเห็นการพัฒนาชุมชนฐานรากไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นหัวขบวน
ครับ ครับครับ
และเดี๋ยวเราจะใช้งบประมาณแผ่นดินตามขึ้นมาครับครับ
ครับ ครับ ครับครับตรงนี้คงไม่ได้ขัดแย้งในเชิงของหลักการหรือหลักคิดนะครับคุณทศพรครับแต่ว่าที่เขาวิจารณ์กันเยอะก็คือหนึ่งไปไปมามา
ครับ ครับ
ให้ข้าราชการคิดสองในเวลาที่จำกัดสามฉุกละหุกชุลมุนกันถึงขนาดนี้สุดท้ายแล้วนะครับคำถามก็คือไอ้เจ้า400,000 ล้านมันจะตอบตรงโจทย์ไหมมันจะตอบโจทย์ได้ไหมในทางเศรษฐกิจและก็ชุมชนจริงๆฟังดูมีข้อจำกัดในกระบวนการของมันนะครับ
ครับก็ในส่วนของ ที่จะเน้นในเรื่องของเกษตรสมัยใหม่เกษตรเพิ่มมูลค่านะครับพวกนี้ก็จะตอบโจทย์อยู่แล้วคือว่า
โอเค
มันจะเป็นโครงการที่นำทิศทางใหม่ของประเทศไทย
ครับ ครับ
นะครับท่องเที่ยวเชิงคุณภาพอันนี้ก็จะตอบโจทย์ได้ว่าเรา
ครับ ครับ ครับ
เป็นตัวที่นำการเปลี่ยนแปลงในอนาคต
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ถามว่าโครงการในส่วน 3.2 นะครับซึ่งเป็นโครงการที่ลงในระดับพื้นที่นะครับ
อือฮึ ครับ
อันที่หนึ่งก็คือตรงกับความต้องการของประชาชนหรือเปล่า
อืม
นะครับ
ครับ
ประชาชนส่วนใหญ่ฐานรากก็คือต้องการเรื่องเกษตรเรื่องน้ำนะครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าโครงการพวกนี้เนี่ยนะครับไปที่เกษตรไปที่น้ำก็จะตรงความต้องการของประชาชน
ครับ
ทีนี้ข้อมูลที่สภาพัฒน์เนี่ยมีหลายส่วนนะครับ
ครับ ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีตอนนี้เองก็เดินสายพบกับหลายสมาคมนะครับหนึ่งในสมาคมที่ไปพบก็คือสมาคมชาวนาไทยนะครับในวันที่ประชุมกับสมาคมชาวนาไทยก็บอกว่าเดิมเนี่ยราชการ
ห้า ห้า ห้า
ไปขุดบ่อขุดอะไรต่างๆก็อาจจะไม่ตรงความต้องการของเขานะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกสมาคมชาวนาไทยบอกว่าเอาละพวกคุณช่วยชี้เป้ามาหน่อยในแต่ละพื้นที่บอกมาเลยว่า
ฮะ ฮะ อืม อืม อืม
อยากจะให้ขุดลอกคลองตรงไหนขุดบ่อขนาดเล็กตรงไหนฉะนั้นเรามีข้อมูลจากภาคประชาชนขึ้นมาเสริมกัน
ครับ ครับครับ ครับ โอเค
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะงั้นขอถามนิดเดียวค่ะอย่างที่กรณีอาจารย์สมคิดจะโยกงบจากส่วนนี้ไปทำเศรษฐกิจฐานรากเองหรือการท่องเที่ยวจะขอ 20,000 ล้านไปส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวหลังโควิดอะไรต่างๆทำได้ไหมหรือว่ามันต้องมาผ่านตรงนี้ยังไงคะ
ต้องมาผ่านตรงนี้ครับจะต้องเสนอโครงการขึ้นมาครับในทางปฏิบัติก็ได้มีการคุยกับทางกระทรวงการท่องเที่ยวทางททท.แล้วนะครับให้ปรับมาในทิศทางนี้ส่วนท่านสมคิดก็ให้แนวความคิดนะครับว่าให้ทำเศรษฐกิจฐานรากซึ่งจริงๆก็ต้องไป
ขอดึงงบไปได้ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อืม
ทำงานร่วมกับทางกระทรวงมหาดไทยทำงานร่วมกับกระทรวงเกษตรแล้วก็หลายๆกระทรวงที่จะทำฐานรากนะครับแต่
อืม
ครับ
เมื่อตอนก่อนเข้ารายการเนี่ยผมได้ยินคุณดนัยคุณอมรรัตน์
ครับ
พูดถึงกองทุนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่จะใช้
ใช่ครับ
ในการช่วยคนตัวเล็กนะครับพวกไมโครพวก ผู้ประกอบการขนาดเล็ก
พวก SME นั่นแหละฮะ
อืม
ที่เข้าไม่ถึง
นะฮะ
ตัวเงินกู้
ที่เข้าไม่ถึงซอฟท์โลนที่เข้าไม่ถึงแหล่งทุนครับ
ใช่ไหมครับ ซอฟท์โลนต่างๆครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าในส่วนของกองทุนตรงนั้นเนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ไปพบนะครับหลายสมาคมเลยนะครับทั้งสมาพันธ์
ฮะ
SME อะไรต่างๆก็รับทราบประเด็นปัญหาตรงนี้และท่านก็เป็นผู้ดำริว่าเราน่าจะมีกองทุนขึ้นมาสักกองทุนหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
ตัวเลขยังไม่แน่นอนนะครับอาจจะ 50,000 หรือ
ครับ
100,000 ก็สุดแล้วแต่
โอเค
ตรงนั้นเนี่ยจะไปใช้ในส่วนของงบเยียวยา 550,000 ล้านนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้เราจ่าย 5,000 5,000 ไปแล้วนะครับยังเหลือเงินอีก
ฮ่าฮ่าฮ่า
190,000
ค่ะ
ฮ่าฮ่า
นะครับ 190,000 ล้านฉะนั้นตรง
ฮ่าฮ่า
ค่ะ
นี้ก็อาจจะดึงเงินก้อนนี้นะครับเอามาทำเป็นกองทุนเพื่อจะช่วยเหลือคนผู้ประกอบการขนาดเล็กที่เข้าไม่ถึงสินเชื่อของแบงก์
เอามาช่วย
นะครับมันก็จะไม่พันกับตัว 400,000 เพราะมันจะไปอยู่ในส่วนของ
โอเค โอเค
550,000 ล้านที่ยังเหลือเงินอยู่ครับ
โอเคสรุปก็คือใน4แสนล้านจะมีอยู่จำนวนหนึ่งที่อาจารย์สมคิดจะขอไปตั้งกองทุนดูแลผู้ประกอบการตัวเล็กๆกันนะครับก็มีคำถาม
อันนั้นใช้ 550,000 ล้านครับไม่เกี่ยวกับ 400,000 ล้านตรงนี้
อ๋อมาใช้ตรงนี้ไม่ได้
อ๋อ ตกลงกองทุนดูแล
ใช่ครับ
SME นั้นผู้ประกอบการตัวเล็กตัวน้อยนั้นจะไปใช้ในส่วนของ
400,000
555,000 ล้าน
550,000ก็คืองบก้อนที่เขาแจก 5,000นั่นแหละ
จาก 5,000 จะมาใช้นี้
มันยังมีเงิน
ใช่ครับ
ไม่ได้
เหลือมันยังมีเงินเหลือแล้วฮะ
ใช่ครับ
อีก190,000 เหรอคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 190,000 นะครับ
อ๋อเหลืออยู่ 190,000 ล้านก็จะใช้เงินก้อน
190,000 ล้านที่จะเอาไปใช้ตรงนั้น
ใช่ครับ
นั้น
อืม
ใช่ครับ
อ๋อในส่วนของกองทุนอาจารย์สมคิดก็คือใช้เงินก้อนนั้นไม่ได้มายุ่งกับ4แสนล้าน
อืม
ทีนี้รัฐมนตรีพิพัฒน์รัฐมนตรีท่องเที่ยวที่บอกว่าจะขอ20,000
ใช่ครับ
ล้านไปฟื้นฟูการท่องเที่ยวใช้ในส่วนของ4แสนล้านหรือในใช้ในส่วนนั้นครับ
อันนี้คงมาอยู่ใน 400,000 ล้านอันนี้มาอยู่ใน 400,000
อ๋อ
อ๋อ
ล้านครับ
4แสนล้าน
อยู่ในก้อนนี้ได้ใช่ไหมคะอยู่ในเงื่อนไข 4ข้อ
ครับได้ครับ
โอเค
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
โอเค
ใช่ครับ
โอเคทีนี้คำถามสุดท้ายครับคุณทศพรครับทางพรรคฝ่ายค้าน
ครับ
เขาก็เงื้อหมัดตั้งแต่ปากซอยนะฮะเขาบอกว่าปกติเนี่ย
ครับ
มันควรจะมีกลไกจากทางสภาไปตรวจสอบกันกรองส่องกล้องมองการใช้จ่ายเงินนะครับ
ครับ
เราจะตอบโจทย์สิ่งที่ฝ่ายค้านเขาร้องขออะไรอย่างไรได้บ้างครับให้เขามีส่วนให้สภามามีส่วนร่วมในการ
ครับ
การตรวจสอบด้วย
ส่องกล้องมองนะฮะ
ครับก็จริงๆตอนนี้เขาก็ตั้งคณะกรรมาธิการอยู่แล้วนะครับก็เชิญทางสภาพัฒน์หน่วยงานต่างๆไปให้ข้อมูลนะครับแต่ว่าเอากลับมาในระบบของเราก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทุกโครงการที่จะใช้เงินกู้เนี่ยนะครับเราจะต้องให้มีความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้
ฮะ ครับ ครับ
ฉะนั้น ทุกโครงการที่เข้ามา
ฮะ
เราจะใส่ไว้ในระบบ อิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อให้ประชาชนได้เห็นได้ตรวจสอบนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยเสนอขึ้นมาทำอะไรใช้เงินเท่าไหร่เช็คกับ
ครับ ครับ ครับ
ราคากลางได้นะครับในกรณีที่จะต้องลงทุนอะไรต่างๆพวกนี้ฉะนั้นเราก็จะเน้นความโปร่งใสนะครับ
ครับ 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 ครับ
ส่วนระบบตรวจสอบนี่ใช้หลายระบบมากนะครับ
ครับ
ในส่วนของทางสภานั่นก็เป็นส่วนของสภาไปนะครับแต่ว่าในส่วนของฝ่ายบริหารเองเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็มีอนุกรรมการในการที่จะติดตามประเมินผล
ครับ
นะครับเรามีผู้ตรวจราชการ
อืม ครับ
ลงไปดูโครงการเหล่านี้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีผู้ตรวจสอบภาคประชาชนนะครับคือในแต่ละจังหวัดเนี่ยตอนนี้เขามี
ครับ
เรียกว่ากลไกการตรวจสอบโดยภาคประชาชนอยู่เราก็จะใช้ตรงนั้นนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ในแต่ละโครงการตรงนี้เนี่ยเราก็จะเอาภาคประชาชนเข้ามาทำงานโดยเฉพาะนิสิตนักศึกษาซึ่งเพิ่งจบนะครับ
ครับ โอเค
ฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นคนเป็นหูเป็นตาช่วยรายงานผ่านเข้ามาในระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเรานะครับฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีหลายส่วนที่ช่วยกันดูที่สำคัญที่สุดทุกอย่างต้องเปิดเผยหมดนะครับให้ตรวจสอบได้ครับ
ครับ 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 โอเคได้ครับ โอเค โอเคครับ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 คุณทศพรครับมาถึงคำถามสุดท้ายครับในฐานะที่เป็นเลขาสภาพัฒน์แล้วก็เป็นแกนหลักในการดูเรื่องการใช้จ่ายเงิน4แสนล้านตรงนี้นะครับเขาวิจารณ์ว่าเจ้า4แสนล้านมันเหมือนตีเช็คเปล่าเลย
ครับ ครับ
ก็คือออกพรกกู้เงินไปก่อน ส่วนจะเอามาใช้จ่ายกับโครงการอะไรยังไม่รู้เลย จะกู้เงินไปก่อนแล้วค่อยมานั่งทำโครงการใช้เงินทีหลัง
ทีหลัง อืม
มันเหมือนตีเช็คเปล่าในความรู้สึกของเลขาสภาพัฒน์นี่รู้สึกอย่างไรครับ
ครับมันก็ไม่ใช่เป็นการตีเช็คเปล่านะครับอย่างที่ผมเรียนว่าในบัญชีท้ายพระราชกำหนดเนี่ยนะครับเขากำหนด
ครับ ครับ
หัวข้อไว้แล้วว่าจะต้องใช้เพื่อการอะไรบ้างนะครับแล้วก็ยังมีในกฎหมายก็เขียนอีกอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง
ครับ อืม โอเค
ว่าจะต้องทำกรอบนโยบายเสนอไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะต้องทำรายละเอียดของแผนพวกนี้ขึ้นมาให้เห็นนะครับก็คือพูดง่ายๆมันทั้ง
ครับ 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 ครับ
top down กับ bottom up นะครับ top down ก็คือเราเขียนกรอบนโยบายไว้ให้ชัด
โอเคได้ครับได้ครับ โอเค
ส่วนราชการหรือมูลนิธิหรือองค์กรเอกชนที่จะทำงานร่วมกันเนี่ยก็จะเขียนโครงการขึ้นมารับกันนะครับ
ครับครับครับ โอเค ได้ครับได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณทศพรครับขอบพระคุณ
เอาล่ะ
ยินดีครับ
ขอบคุณนะคะท่านเลขา
จริงๆฮะ
สวัสดีครับนะครับทั้ง
คะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
สองท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณทศพรศรีสัมพันธ์นะคะเลขาธิการสภาพัฒน์ค่ะ